ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ พอดีวันนี้นะครับ บัตรมาที่ศาลาลำดวนนะครับ มาบ้านหนองไทรนะครับ เชื่อมต่อกับบ้านหนองข่านะครับ ด้านหน้าของเราออกไปตรงเนี้ยนะครับ วิ่งไปถนนลาดยางประมาณ 1 กิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไปถนนคอนกรีตประมาณ 400 เมตรนะครับ ด้านหน้าตรงนั้นเลยนะครับ ประมาณ 400 เมตร เป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ไปอีกประมาณ 600 เมตร ก็เป็นถนนลาดยาง จากตรงนี้ไปศาลาลำดวนนะครับ เพียงแค่ 4 กิโลเท่านั้น จะพามาชมที่ 10 ไร่นะครับ ที่ดิน 10 ไร่ พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นสวนยางนะครับ อันนี้ขายยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ ยกให้ทั้งหมดเลยทั้งบ้านด้วยยางด้วยนะครับ แล้วก็ที่ดินนะครับ 10 ไร่โฉนดคุดแดงนส4จนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับว่ามาหรือยังนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับ เข้าจากตรงนี้เข้าไปประมาณสัก 100 เมตรนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้นะครับ 2,500,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ที่ดิน 10 ไร่ 12 ตารางวา พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลัง แล้วก็ยางพาราพร้อมกรีดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ จากตรงนี้เข้าไปศาลาลำดวนนะครับ 4 กิโลนะครับ ไปถนนสุวรรณศรเส้น 33 นั้นนะครับ นี่นะครับเข้าไปซอยนี้เลยนะครับ มีไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ แต่บัตรไม่ได้ถามทางเจ้าของนะครับ ว่ามีน้ำประปาหรือยังนะครับ บัตรไม่ได้ถามนะครับ บัตรก็ออกมาถ่ายทางนะครับ สภาพทางเข้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นสวนยางนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 100เมตรนะครับ ประมาณ 100 เมตรจากถนนลูกรังเข้ามานะครับ แล้วก็จากตรงบ้านนี้ออกไปเลยนะครับ ออกไปที่ตัวประจันตคามโอ้ยต้องขออภัยนะครับศาลาลำดวนนะครับ เพียงแค่ 4 กิโลเท่านั้นนะครับ หลักเขตนะครับมาถึงนี่เลยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ สวนยางพร้อมบ้านที่ 10 ไร่ 12 ตารางวา นะครับหลักเขตก็ตั้งแต่ ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยที่มีเสาปูนอยู่นะครับ เสาปูนที่มองเห็นตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ตรงปลายนิ้วบัตรเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านให้อีกหนึ่งหลังนะครับ ทางเจ้าของนะครับ มีที่อยู่3แปลง นะครับ ต้องการที่จะขายออกไปนะครับ เพราะว่าดูแล ไม่ไหวนะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะ ย้ายไปอยู่กับแฟนนะครับ ก็เลยต้องการที่จะขายไปนะครับ ตรงนี้นะครับต้องการที่จะขายไป นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถสักครู่นะครับ แล้วก็จะพาเดินชม นะครับ เดินชม สวนยางนะครับ นี่นะครับ บัตรก็มา ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อย แต่น้ำประปาบัตรไม่แน่ใจนะครับว่า มีหรือยัง พอดีมาเมื่อเช้านะครับ คุณลุงแกก็ยังอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้แก ไปที่ไหนแล้วนะครับ ก็ นะครับ นี่เลยนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ คุณท่านใดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยู่แบบ เงียบสงบนะครับ อยู่แบบว่า ไม่ต้องไปเอกโลโหเถนอะไรนะครับ น้ำประปาน่าจะมาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าดูจาก มิเตอร์นะครับ ตรงนั้นนะครับ มิเตอร์ เนี่ยเลยนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ มีน้ำประปาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินไฟมาเรียบร้อยนะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะครับ มีหัวหมุดตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัดตรงไปด้านหลังนะครับ เป็นสวนยาง ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนด นะครับ โฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยหันหัวขึ้นทิศเหนือเลย นะครับ จะมีทางสองด้านนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนะครับ คือบัตรเดินเข้าขี่รถเข้ามาตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ แล้วด้านทิศเหนือ ก็คือทิศนู้นก็จะเป็นทางสาธารณะเข้าไปนะครับ อยู่ริมทิศเหนือนะครับ ทางเนี่ยอยู่ทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกอยู่ด้านนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเลย นะครับ เข้ามาจากถนน เส้นนั้นนะครับ ถนนเส้นนั้นน่ะมีแผนที่จะเทอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า หัวท้ายน่ะเป็นคอนกรีตหมดเลยนะครับ แล้วก็ อยู่ด้านหน้านะครับ ที่ ด้านหน้าออกไปด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขามาซื้อกันนะครับ ก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับ เส้นนี้มีแผนที่จะเทอยู่แล้วนะครับ อนาคต ที่ติดถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะราคาสูงนะครับ อันนี้เข้าซอยมานิดนึงนะครับ ขายพร้อมบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เนี่ย นะครับ ทางเจ้าของก็อยู่ในบ้านนะครับ อยู่นี่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ว่ามีที่อยู่สามแปลงก็ต้องการที่จะขายไปนะครับ อยากจะขายไปอยู่กับแฟนที่อื่นนะครับ ก็เลยอยากจะขายจุดนี้ไปนะครับ หน้ากว้างด้านนี้นะครับ ยาวไปนู่นก็ประมาณสัก 100 เมตรนะครับ บ้านก็อยู่นะครับ ทางคุณลุงแกก็อยู่ในบ้าน อยู่บ้านหลังนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ เป็นสวนยางลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นสวนยางลักษณะนี้เลย นี่นะครับ บรรยากาศร่มเย็นเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ บ้านก็พร้อมอยู่นะครับ ปูกระเบื้องอย่างดีเลยนะครับ ปูกระเบื้องอย่างดี คุณลุงแกก็อยู่นะครับ อยู่เนี่ย แต่ทีนี้แกต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับแฟนนะครับ แกอยู่นี่แกก็มีรถไถ มีรถเก๋งนะครับ ดูแลอยู่กับที่ ทีนี้อยากจะย้ายไปอยู่กับลูกกับแฟนนะครับ ที่อื่น ก็เลยต้องการจะขายตรงนี้ไปนะครับ จำนวน 10 ไร่ 12 ตารางวานะครับ ขายพร้อมยางเลยทีเดียวนะครับ ขายพร้อมยาง นี่เลยนะครับ ยาวเข้าไปประมาณเกือบ 200 เมตรนะครับ ยาวเข้าไปนู่นเลยเกือบ 200 เมตร เนื้อที่ 10 ไร่ 12 ตารางวานะครับ 10 ไร่ 12 ตารางวานั้น ขายยกแปลงพร้อมบ้านนะครับ ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย 2,500,000 บาท ราคานี้คุณลุงบอกว่าต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับคุณลุงได้โดยตรงนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ คุณๆ ท่านใดนะครับ ที่มองหาที่นะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ลงไปนู่นก็เป็นคลองนะครับ เป็นคลอง เป็นแม่น้ำนะครับ แล้วตรงเนี้ยนะครับ เป็นทางสาธารณะนะครับ ที่ระบุในโฉนดเนี่ย คือด้าน ด้านนี้เลยนะครับ ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรนี่เลยนะครับ เป็นทางสาธารณะเส้นนี้นะครับ เนี่ยเป็นทางสาธารณะตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ก็ไปสุดเกือบจะสุดริมแปลงนู้นเลยนะครับ เป็นทางสาธารณะเข้าไปนะครับ แล้วก็จากทางนี้ก็นู่นเลยนะครับ ตั้งแต่ถนนเข้ามา ติดทางสาธารณะสองด้านนะครับ เป็นสวนยางพารา พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าออกไปที่ตัวเมืองสระแก้วนะครับ โลตัสบิ๊กซีบขสสระแก้ว โรงพยาบาลสระแก้ว จากตรงนี้ออกไปเพียงแค่ 14 กิโลเท่านั้นนะครับแต่ออกไปที่ศาลาลำดวนเนี่ย ออกไปเพียงแค่ 4 กิโลนะครับ ไปถนนสุวรรณศรเส้น 33 นะครับ เพียงแค่ 4 กิโลเท่านั้น ตลาดศาลาลำดวน 4 กิโลนะครับ ถ้าออกจากที่ดินไปเนี่ยนะครับ จากบ้านจากที่ดินไปขี่ตามทางลูกรังไปนะครับ ประมาณ 500 เมตรก็จะไปเป็นทางคอนกรีตนะครับ ก็ตีระยะทางก็ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ จากโดยรวมแล้วจากทางคอนกรีต จากที่ดินตรงนี้ออกไปถนนลาดยางนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ แต่ว่าประมาณสัก 400-500 เมตร ก็ไปเป็นทางคอนกรีตนะครับ ทางคอนกรีตเส้นนี้ก็มีแผนที่จะเทอยู่แล้ว เพราะว่าทางเส้นนี้มันออกได้หลายทางนะครับ ถ้าไปด้านนี้ด้านทิศตะวันออกก็ไปศาลาลำดวน ถ้าไปด้านทิศตะวันตกก็ไปหนองไทรนะครับ ไปหนองไทรไป ก็ไปออกถนนสุวรรณศรได้เช่นกันนะครับ ไปหมู่บ้านหนองไทรนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่พร้อมบ้านตรงนี้นะครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ 182 กิโลนะครับ เพราะว่าขึ้นตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับ 182 กิโลชลบุรี 152 กิโลนะครับชลบุรี 152 กิโลฉะเชิงเทรา8 ริ้วนะครับ 120 กิโลเท่านั้นนะครับ8 ริ้ว 120 กิโลนครราชสีมานะครับนครราชสีมา 173 กิโลนะครับแล้วจากตรงเนี้ยถ้าออกไปถนนลาดยางนะครับแล้วถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ไปศาลาลำดวนนะครับตลาดศาลาลำดวนจากที่ดินออกไป4 กิโลนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปถนน359นะครับไปถนน359 จากที่ดินออกไปถนน 359นะครับ ถนน 359เนี่ย ตัดจากเขาหินซ้อนนะครับ มาจากพนมสารคามมาถึงเขาหินซ้อนก็จะมีแยกขวามือนะครับ ตัดจากเขาหินซ้อนไปที่ตลาดโรงเกลือนะครับ ผ่านสระแก้วอรัญไปเลยนะครับ ไปตลาดโรงเกลือถนนเส้นนั้นนะครับ 359นะครับ จากตรงนี้ไปถนน 359 13 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่ไกลนะครับ มีเสาขอบเขตให้เราชัดเจนนะครับ มีเสาปูนเรียบร้อยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณๆท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับ เข้ามาชมพื้นที่จริงแล้วก็คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เราก็สามารถที่จะมารื้อยางออกก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นโคกหนองนานะครับทำรั้วลวดหนามรอบนะครับ ก็บรรยากาศก็จะน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ ก็สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์โทร 098007 นะครับ 5266 0980075266 นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ นี่เลยนะครับคุดแดงนส4จนะครับ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับจำนวน 10 ไร่ 12 ตารางวานะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ร่ำรวยด้วยกันทุกท่านนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 10 ไร่ 12 ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังไว้แต่เพียงเท่านี้ ราคา2,500,000 บาทต่อรองได้นะครับ ยืนยันนะครับว่าต่อรองได้สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ